สวัสดีครับผมนดูดเอง วันนี้นดูดจะมาทำการเล่นโหมดวาดและคาดเดานะครับผมโอเคก็อย่างที่สัญญาไว้นะครับว่าใน live stream สดนะครับ Champion of War นะครับสัญญาไว้ว่าให้ทุกคนนะครับตั้งชื่อห้องไว้ว่าหิวข้าวนะครับผมเป็นห้องโหมดวาดและคาดเดานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาเลยครับว่าจะเจอห้องที่ตั้งชื่อว่าหิวข้าวหรือเปล่านะครับถ้าไม่เจอก็เล่นห้องอื่นแค่นั้นแหละครับหวังว่าจะเจอสักห้องนะครับผม โอเค ดูซิห้องที่เป็นรูปจระเข้ตอนนี้อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับ เจอแล้ว โอ้โห เข้ามาได้แล้วครับผมณตอนนี้โอ้ณตอนนี้นะครับคนเกือบ10กว่าคนเลยนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับผมโอเคเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นผมนะครับผมจะไม่บอกเขากันแล้วกันนะครับ น้อง <laughs> น้องนมโต <laughs> ดูครับว่าคนนี้เขาจะวาดอะไรนะครับผม จัดไป เฮ้ยดูซิว่าเขาจะวาดอะไร มาทายเลยครับ มาตอนนี้เป็นกระดาษขาวอยู่นะครับผม กระดาษขาวมาแล้วเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้คืออะไร คืออะไรครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือน อะไรเฮ้ยเตาเตาเตา เตาเตา เต้าโอ้โหเต้าที่ไหนล่ะเตา เตานะฮะ ปลาปลาปลาหรือเปล่ากระเบนกระเบน กระเบน ไม่ใช่ปลากระเบนต้องปลากระเบนป่าวะ ปลากระเบน ปลากระเบนไม่ใช่ปลากระเบนนะครับคืออะไรวะเครื่องบิน เครื่องบิน สภาพนี้มันเครื่องบินป่าวะเนี่ยโอ้มีตาด้วยนะครับโอ้ตุ๊กแกก็มาจิ้งจก <laughs> จิ้งจก จิ้งจกโอ้ตัวสีเขียว จระเข้จระเข้ จระเข้หรือเปล่าโอ้โหถูกด้วยโอ้โหนี่จระเข้เหรอเนี่ยให้กันแล้วกันนะครับ โอ้นี่จระเข้โอ้เพิ่งรู้เลยครับว่านี่คือจระเข้ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะดูดเอาแขนก็แล้วกันครับวาดง่ายดีนะครับผมมาผมจะมาวาดแขนแบบง่ายๆเลย อย่างงี้ก็แล้วกัน มีนิ้วมือนะครับผม นี่คือนิ้วมือนะครับผม ประมาณนี้ คนเขาจะทายถูกป่าวะโอ้ทายเป็นมือแล้วผมโอ้นิ้วก้อย <laughs> นิ้วก้อยใหญ่ไปนิ้วก้อยเล็กๆหน่อยโอเค แขนนะครับ ดูซิโอ้โหได้ dislike มาหนึ่งนะครับได้ถูกมาโอ้ dislike สองแล้วถูกเยอะเหมือนกันนะครับผม ไม่เป็นไรถูกยังเยอะกว่านะครับผมโอ้ได้2หัวใจมาดูซิว่าเขาจะวาดอะไร ตอนนี้ผมอยากทายถูกนะฮะอยากวาดรูปโอ้ยมาเป็นสีน้ำตาลนะ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้คืออะไร อุ้ยอาวุธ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 ครับอาวุธ ดาบดาบ มีดอ๋อนี่มีดน้องนมโตทายถูกนะฮะโอเคให้กันละกันนะครับผม โอ้พี่ปอมายัง <laughs> พี่ปอมายังยังไม่มาครับนี่ไม่ใช่พี่ปอนะฮะ <laughs> โอ้โห ถามเลยครับพี่ปอมายัง เราไม่บอกก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นผมนะครับ เราจะเงียบๆไว้นะครับ ให้เขาไม่รู้เนี่ย นี่คือรายชื่อคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นน้องนมโตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหโคนันคุงก็มาเยอะแยะนะครับ โอเค มาดูรูปนี้ครับว่าเขาจะวาดรูปอะไร พี่เขามายังอ่ะ ยังไม่มาครับ <laughs> ยังไม่มาครับน้อง โอ้ยมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม ตู้เย็น ตู้เย็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพลง เพลง ทีวี ทีวีเขียนงี้ปะวะ ไม่ใช่นะครับ มาเป็นสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับผม สมุด สมุด หนังสือ หนังสือ ไม่ใช่หนังสือ คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรครับ บอกผมหน่อยสิ เอ้ย มาเป็นสีเนื้อๆตรงนี้ อ๋อ เอ้ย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  ที่ย่าง ที่ย่าง เขาเรียกว่าอะไรวะ ย่างป่ะ มันดูเหมือนแบบเป็นตะเกียบสองอันนะฮะ แล้วก็ย่าง เป็นหม้อ หม้อปะวะ หม้อ ไม่ใช่หม้อครับ เส้น อ๋อ เส้น โอ้โห ให้ละกันนะครับ โอ้โห สวยดี โอ้แต่ผมมองเป็นแบบว่าเป็นชิ้นแบบชิ้นหมูชิ้นอะไรพวกเนี้ย <laughs> ไม่ได้มองเป็นเส้นเลย โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ เหม็นขี้โว้ย โอ้โห ชื่อนี่กลิ่นนี่เข้าจอเลยนะครับผม ทุกคนได้กลิ่นมา ทุกคนว่าทุกคนได้กลิ่นมา ผมได้กลิ่นนี่เข้ามาเลยนะครับ มาดูเหม็นขี้โว้ยนะครับ เขาจะวาดอะไรมาดูครับผม เหม็นขี้โว้ย <laughs> จะวาดอะไรครับ เหม็นขี้โว้ย <laughs> มาแล้วครับ ณ ตอนนี้มาเป็นแท่งๆก่อนนะครับผม อย่างแรกเป็นแท่งๆ แล้วก็เป็นแท่งๆอีกครับ ต้นไม้ ต้นไม้ ผมทายต้นไม้ครับ ไม่ใช่ ยางลบ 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 ไม่ใช่ครับ แล้วเขาก็ลบออกนะฮะ ลบออก ไม่รู้ว่ายังคิดไม่ออกหรือเปล่านะครับ หนังสือ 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 สมุด สมุด สมุดหนังสือก็ไม่ใช่ กางเกงก็มานะฮะ กระโปรง กระโปรงมา มันมีโจทย์กระโปรงปะเนี่ย ไม่น่าใช่กระโปรงนะฮะ เป็นขวาน อ๋อ ขวาน โอ้โห ผมมองไม่ออกนะฮะ โอ้โห ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ผมมองไม่ออกเท่านั้นนะครับผม โห dislike เยอะเลยอันนี้ มาดู BN นะครับ ว่าเขาจะวาดอะไรนะครับผม BN เจ้าจะวาดอะไร บอกข้าหน่อยสิ <laughs> ใครก็จะไม่บอกไป เป็นกระดาษขาวนะครับ จะบอกนะสีขาวไม่ใช่ฮะ มาเป็นสีเทานะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ คืออะไรเอ่ย มาเป็นสีเทาสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้น โอ๊ย กระดาษ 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 นดูไทยถูกนะฮะ จัดไป โอ้โห เย่ ได้วาดสักทีเว้ย โอ้โห หลังจากที่เราได้วาดแค่ครั้งเดียวเองมั้งเนี่ย ใช่ไหม หรือ2ครั้งมา เอาอะไรดีครับ ปืนดีกว่า <laughs> ปืนนี่ง่ายสุดแล้วนะครับ โอเค มาวาดปืนเลยนะครับ จึ๊บ อย่างงี้ ทุกคนเขารู้แน่นอนนะว่าเป็นปืน อย่างงี้ครับ ทุกคนจะรู้ไหม ผมว่าต้องมีคนตอบถูก ประมาณนี้ ถูก ถูกแน่นอนนะครับ ดูซิจะได้ไลค์ dislike เท่าไหร่โอ้โหไลค์มาเต็มนะครับณตอนนี้ dislike ยังไม่มาเลยโอ้โหไลค์เต็มครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมโอ้ขอบคุณนะครับผมปากพันๆนิดนึงนะครับโอ้ขอบคุณมากครับได้หัวใจมา9หัวใจนะครับผม มาดูคนนี้นะครับว่าเขาจะวาดอะไรนะครับ ดูซิโจทย์จะง่ายหรือเปล่าหรือจะยากก็ต้องมาดูกันครับ พอมีคนถามนะณดูอายุเท่าไหร่นะฮะเราตอบไป18ครับ18ครับใบ้ๆหน่อยอาจจะคิดว่าเป็นณเดชน์นะฮะอาจจะไปคิดว่าเป็นผมนะครับ มาอย่างนี้ครับคืออะไรครับ โอ้โห ยาพิษยาพิษหรือเปล่าวะไอ้โจทย์นี้ผมเคยเห็น ยาพิษไม่ใช่นะฮะ แก้ว แก้ว แก้วก็ไม่ใช่ แจกัน จะแจกันเหรอครับ เฮ้ยมันไม่ใช่แจกัน มันเป็นอะไรวะเนี่ย ไหถุงก็มา หรือจะเป็นเหยือก ไม่ใช่แจกันนะครับแต่เป็นเจอกันไม่ใช่นะฮะ <laughs> เขาวาดรูปใหม่นะฮะเขาคิดว่าอุ้ยไอ้พวกนี้มันตอบไม่ได้แน่นอนก็เลยวาดรูปใหม่นะครับ ดูสิ รูปอะไรวะ เอ้ยมันเป็นขวดขวด ขวด ไม่ถูกไม่ถูกขวดนะฮะไม่ขวดถูกเอ้ยไม่ถูกขวดคืออะไรวะ ไม่ขวดถูกก็คืออะไรวะมันก็ไม่ถูกทั้งสองแล้วแหละ <laughs> ผมเริ่มสมองผมเริ่มไปนะฮะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี เฮ้ยมาอย่างนี้ เฮ้ยมันคือเป็นซูชิอ่ะ ซูชิ ซูชิก็ไม่ใช่นะครับบิงซูก็มาโอ้สงสัยหิวใช่ไหมเนี่ยต่อไปหิวไปกระถางใส่ดอกไม้ กระถางได้ใส่ป่ะกระถาง กระถางไม่ใช่นะครับโอ้โหมาเป็นวงกลมนะครับณตอนนี้ มาเป็นวงกลมครับ เฮ้ย เขียนตัวหนังสือนะครับผม นอนหนู คืออะไรครับต้องดูเฉลยครับว่ามันคืออะไร นะครับผม อูนักเคมีอูยากอยู่เนี่ย นักเคมีนะครับผม เขียนไปนักเคมีอ้าวผมให้ถูกเฉยขอโทษครับ แต่ก็ให้ก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็ติดลบอยู่ดีเลยครับโอ้ มาดูคนนี้นะครับว่าเขาจะวาดอะไรนะครับผมมาครับมาดูคนนี้นะครับว่าเขาจะวาดอะไร ดูสิ เป็นวงกลมสีน้ำเงินนะครับสีฟ้านะครับมาก่อนเลยนะครับมันคืออะไรวะหรือว่าเขาลืมเปลี่ยนสีลืมเปลี่ยนสีจริงด้วย <laughs> ลืมเปลี่ยนสี ลืมเปลี่ยนสีจริงด้วยนะครับโอ้โหมาเป็นแบบว่า เป็นงี้ครับไม่รู้เป็นไรเตา หัวกลม ไม่ใช่เตา ม้า หมา หมานี่ไม่น่าใช่อย่างนี้นะฮะ คืออะไรครับเนี่ย มันเป็นหัววงกลมแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ ควายหรือเปล่าไม่ได้ด่านะครับคือตอบคำตอบนะครับผม ตอบคำถามมด อ๋อมด <laughs> มดผมขอให้ dislike นะครับผม โอ้ ก็ ผมมองไม่ออกมันเป็นมด <laughs> มดมันไม่น่าใช่อย่างนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าพยายามวาดมันได้ดีนะครับผม มาดูครับว่าลาวาไอริส600นี่เขาจะวาดอะไรนะครับมีคนถามนะนดูดชื่ออะไรอ่ะต่อไปปอ <laughs> เขาจะสงสัยไหมว่าเป็นผม ลาวาไอริสนะครับเขาจะวาดอะไรโอ้มาเป็นหัวใจหัวใจ หัวใจ ไม่ใช่หัวใจนะเลือดเลือด เลือดนะครับ ไม่ใช่เลือดนะครับผมไม่ใช่เลือด แล้วมันคืออะไรวะ มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ นก เฮ้ยพริกพริกพริก พริกพริก มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศไม่น่าใช่ทรงนี้ เผ็ด เผ็ด เผ็ดก็ไม่น่าใช่ พริกเผ็ด พริกเผ็ด พริกเผ็ดก็ไม่ใช่นะครับ พริกไทย โอ้ <laughs> โห ไอเดียโคตรแจ่มพริกแล้วก็ทำธงชาติไทยพริกไทยอ๋อโหสุดยอดไปเลยครับผมให้แบบว่าไอเดียนี้ให้รางวัลออสการ์เลยนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผมพริกไทยไม่รู้จะวาดอะไรใช่ไหมเลยเขียนพริกกระไทยไปแล้ววาดพริกกระไทยไปโอ้สุดยอดครับไอเดียแจ่ม หน้ากากจิงโจ้เขาจะวาดอะไร โว้มาเป็นอย่างนี้ก่อนครับผมจะชอบทายภูเขากันเลยถ้ามาเป็นแท่งๆอย่างนี้นะฮะเป็นแบบนูนๆอย่างเงี้ยครับภูเขาไม่ใช่ภูเขานะ ทะเล ทะเลอ๋อลุงกินน้ำลุงกินน้ำ น้ำตกโอ้โห ลุงดินน้ำโอ้โหดูผมทายลุงดินน้ำน้ำตกโอ้โหทายได้ไงวะเนี่ย โอ้โหสมองนี่เร็วมากครับเหม็นขี้โว้ยนะฮะมาดูเหม็นขี้โว้ยเขาจะดูเขาจะตอบเอ้ยเขาจะวาดอะไรนะครับโอ้โห มาครับมาดูกันครับว่าเขาจะวาดอะไรนะครับเหม็นขี้โว้ยจะวาดอะไรมาดูกันแต่วาดให้ผมทายถูกได้ไหมทุกคน เฮ้ยอันนี้เป็นมาครับเป็นอย่างนี้ครับ หมู หมู ไม่ใช่หมูครับตัวดำๆนี่มันคืออะไรวะเนี่ยเห็บเหรอไม่น่าใช่เห็บมันมีโจทย์เห็บด้วยเหรอวะ หินโอ้โห โอ้โหเลยถึงกับโอ้โหเลยโอ้สุดยอดครับทำไมผมมองไม่ออกว่าเป็นหินวะ ผมคิดมากสงสัยคิดมากไป <laughs> สงสัยผมจะคิดมากไปนะครับแค่ของง่ายๆแค่นี้ก็ทายไม่ถูกนะครับผม มาดูหิวข้าวนะครับหิวข้าวเขาจะว่าอะไรนะครับผม มีคนบอกว่ากูว่านะดูดคือพี่ณเดชน์ <laughs> ผมก็ตอบไปว่าจริงเปล่า <laughs> กุนตีนิดนึงนะฮะ หิวข้าวนะมาดูหิวข้าวนะเขาจะว่าอะไรนะครับผมหิวข้าว โอ้ตอนนี้ผมเริ่มหิวเลยครับ เห็นชื่อนี้แล้วหิวขึ้นมาทันทีโอ้เป็นอย่างนี้ครับ มาเป็นอย่างนี้ครับคืออะไรครับเนี่ย บ้านบ้าน บ้านบ้าน ขนมปังขนมปัง ไม่ใช่ขนมปังครับ คืออะไรวะเนี่ยสุสาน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  สุสานขวดอ๋อขวดโอเคให้ก็แล้วกันนะครับ ให้ขวดให้ขวด โอ้ ทำไมผมทายไม่ค่อยถูกเลยอ่ะ โอ้เซ็งอ่ะทุกคนน้องนมโตครับทายถูกอีกแล้วผมทายไม่ค่อยถูกเลยครับโหมดนี้โอ้โหไม่ได้วาดเลยอ่ะเสียดายจริงๆรอบนี้ผมจะทายถูกครับมาดูน้องนมโตเขาจะวาดอะไรนะครับ มาดูกันครับผมดูซิพี่จะดูน้อง มาเป็นอย่างนี้แหละครับผม มาเป็นอย่างนี้ คืออะไรครับ คืออะไรครับ เฮ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย กระต่ายโอ้โหนะดูทายถูกโอ้โหนี่ไงผมบอกแล้วว่าผมจะทายถูกรอบนี้นะครับโอ้ทายถูกด้วยโอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> ดูโจทย์ซิมีอะไรให้เราวาดเขางูเอางูดีกว่าครับดูซิจะมีคนทายเป็นหนอนหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะ มันไม่ได้มีคนบอกเร็วมากไม่ได้เร็วหรอกครับผมเห็นหูยังไงก็กระต่ายชัดๆนะครับผมณดูคือณเดชน์ณดูคือณเดชน์ไม่ใช่หรอก คุณคิดผิดแล้วนะครับ งูนะครับ โอเควาดงู นี่วาดอย่างนี้เลย นี่วาดอย่างนี้ครับ ปึ๊บเส้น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  จะเห็นเป็นโอ้โหยังวาดไม่เสร็จน้องนมโตครับทายถูกแล้วเหรอโอ้ dislike มา1ครับโอ้โห dislike มา1ไลค์มา4แล้วครับไลค์มา6แล้วเอ้ย5 6 7โอ้ขอบคุณครับทุกคนนะครับที่ไม่ให้ dislike ผมนะครับผมครับ thank you thank you มาก ณดูดสมศรีไม่ใช่แล้วครับเจ้าชื่อมันปนกันทำไมเนี่ยหน้าเดทหน้าเดทด้วยนะมีการหน้าเดทด้วยมาดูน้องนมโต โอ้โหคนนี้แบบได้วาดบ่อยมากนะครับไม่รู้ว่าทายถูกทายเก่งมากเลยนะคนนี้ โอ้โหเป็นอะไรครับเนี่ยภูเขาภูเขา ภูเขาภูเขา ภูเขาหรือเปล่าไม่ใช่ครับเต่า เต่า ไม่ใช่มือ มือ นิ้ว นิ้วเล็บเล็บยาวเล็บยาว อ้าวไดโนเสาร์โอ้โห ผมเห็นเป็นเล็บเป็นมือเฉยนะครับนี่คือไดโนเสาร์นี่คือหัวใช่ไหมนี่คือมือทีเร็กใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห ผมนี่คิดหนักนะผมว่าผมคิดแบบว่าคิดมากนะครับผมจริงๆมันก็ดูจริงๆมันก็ดูได้ใช่ไหม มาดูเหม็นขี้โวยนะครับเขาจะว่าอะไร <laughs> กูอ่านชื่อนี้แล้วกูเหม็นว่ะโอ้โหไปตั้งชื่อนะครับผมเหม็นนะฮะกลิ่นนี่เข้าจมูกตีขึ้นจมูกนะครับผมโอ้โห พี่ณเดชน์ชื่อปออ๋อพี่ณดูดก็บอกว่าชื่อและณดูดก็บอกชื่อปออ๋อใช่ แมว แมว หนังสือ หนังสือเฮ้ยขวาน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 โอ้ยถ่ายไม่ทันโว้ยพิมพ์เร็วเกินน้องนมโตนี่มือหรือ The Flash ฮะโอ้โห ผมกำลังจะตอบขวานเลยครับ โอ้โหเราเอาเป็นว่ารอบนี้รอบสุดท้ายก็แล้วกันนะครับที่จะตอบนะครับผมมาดูว่าผมจะทายถูกหรือเปล่านะครับน้องนมโตเป็นคนวาดรูปนะครับโอ้โหแมตช์นี้น้องนมโตนี่เป็นนางเอกของห้องนี้เลยนะครับโอ้ผมได้วาดแค่ 2-3 รอบเองมั้งเนี่ยได้ทายที่เหลือได้ทายอย่างเดียวนะครับ โอ้ดูครับมาดูน้องนมโตครับเขาจะวาดอะไรถ้าผมทายถูกก็ได้เล่นต่อนะครับแต่ถ้าทายผิดก็คงจะจบกันเท่านี้นะครับผม มาดูแมตช์สุดท้ายนะครับ มาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วโว้ย ทีวีก็ไม่ใช่ ลำโพง ลำโพงมันดังแต่ลำพังมันเหงา กล่อง กล่อง กล่องไม่ใช่กล่องครับ ไม่ใช่ทีวีไม่ใช่กล่อง ธงชาติ ธงชาติ ธง ธง ไม่ใช่ธงครับ คืออะไรเอ้ยประเทศประเทศประเทศ ประเทศกูจะทายประเทศ โอ้ย คืออะไรครับเนี่ยเป็นไทยแล้วก็มีไทยอะไรครับ มีไทยแล้วมีสีแดง คืออะไรสีแดงไทย พริกไทยอ๋อนี่มุกเมื่อกี้ใช่ไหมมุกกับคนที่แล้วใช่ไหมหรือว่าคนเดียวกันวะโอ้โหพริกไทยมีโจทย์เดิมด้วยเหรอครับโอ้แพ้แล้วครับผมโอ้คงจบกันเท่านี้ลาก่อนนะครับทุกคนครับ Get Bigo What's more ครับ แจ่มเลยโอเคครับสำหรับวาดและคาดเดาใน part นี้นะครับ part ที่ 30 นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะแล้วก็ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกความสนุกนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูจบถึงนี่นะครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าดูจบแล้วนะครับและอยากให้มีอีกนะครับกดไลค์นะครับเยอะๆเลยขอเยอะๆนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับผมขอบคุณคนที่เล่นในห้องเมื่อกี้นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณที่ตั้งชื่อหิวข้าวนะครับผมรอกันนะครับผมยังไงก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าผมจุ๊บๆนะดูดไปเลยนะ